เอา
สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะฮะใส่จอกใส่แหนแล้วก็ใส่น้ำสองช้อนนะครับ เทคนิคของผมจะไม่กักเนาะ เราบอกหมดเลยนะครับแล้วก็หอยพร้อมส่งตจวนะครับ ต่างจังหวัดสำหรับคนที่โอนตังนะมีน้องคนหนึ่งนะฮะอยากเลี้ยงกับเขามั่ง น้องเขาซื้อห้าตัวโอนตังมาห้าร้อย แต่ผมใส่หอยไป หกตัวเลยนะครับนี่ฮะใส่กล่องกระแทกอย่างนี้ใส่กล่องอย่างนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ปิดครับอย่างนี้นะฮะเนี่ย ห้าตัวน้ำแถมหนึ่งตัวนะครับคุณวรสาสุขประสบโชคนะครับจังหวัดนครราชสีมาส่ง อี เอ็ม เอส ด่านขุนทดนะครับผม นี่ครับคุณ กิติพักษ์พงษ์สว่างชลบุรีนครชัยแอร์ส่งรถนอนนะฮะสามสิบห้าตัว แล้วก็คนนี้ขอส่งโขงขอเบ้งเบ้งนะฮะ คุณคารินทิพย์คุ้มทรัพย์นะครับหนึ่งสามศูนย์หมู่เจ็ดหนองแซงหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วเราก็จะเจาะรูระบายอากาศแล้วก็ตัวใหญ่ๆ ไปแบบนี้นะตัวใหญ่ๆเน้นตัวหนักๆน้องเขาเอายี่สิบสองตัวผมแถมยี่สิบสามตัวนะครับ เจ้านี้อีกครับ นี่เจ้านี้อีกนะครับผม ที่อ่าปรินออนนะพินโยนนาราโชคนะพัทยานครชัยแอร์นะครับ สี่สิบตัวครับนี่ครับดูว่า ของเรามีส่งครับวันนี้เป็นวันที่หกสิงหาคมนะฮะวันอังคารที่หกสิงหาคม จับจริงส่งจริงสำหรับคนโอนตังเท่านั้นครับไม่ดราม่านะครับขอบพระคุณครับ